ไทยรัฐทีวี คิดต่างอย่างเข้าใจ
กันที่อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมรู้จักดีแน่นอน
อีกหนึ่งเรื่อง รู้จักดีแน่นอนไอ้จ่อยถ้าใครเคยอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมิน
ผู้ใหญ่ม้ากับทุ่งหมาเมินในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมเอาผู้ใหญ่ม้ากับทุ่งหมาเมิน
ทำไมต้องเหน่อด้วย เหรอ
อ๋อไม่เคยได้ยินแล้วคุณ
เคยแต่อ่านไง
เคยจะอ่านใช่ไหมนี่แหละค่ะวันนี้แหละไอ้จ่อยตัวเป็นๆที่มีหนวดโค้งๆตัวผอมๆนุ่งผ้าขาวม้าจะออกมาโลดแล่นอยู่ในชีวิตจริงและเขาคนนี้นะคะออกมาเดินไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดนครนายกเท่านั้นเอง
ครับ จริงดิ ที่ไหน
นี่มันไอ้จ่อยตัวจริงโอ้ยนี่เป็นไปได้ยังไงอ่ะก็ไอ้จ่อยเป็นตัวการ์ตูนในคอลัมน์ผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมินหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่นา
เห็นครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็นึกถึงลุงจ่อยเลย
เอกลักษณ์ของลุงจ่อยที่เรารู้จักนี่เป็นยังไงครับ
หนวดยาวๆโค้งๆแกชอบล้อเลียนการเมือง
แม่ ที่ไหนได้ก็นายประสงค์พยนต์เลิศวัย75 ปีชาวอำเภอเมืองนครนายกที่ลุกขึ้นมาแต่งกายเป็นไอ้จ่อยลูกบ้านตัวผอมนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวใส่แว่นตาดำถือถุงกระดาษคนที่นี่เขาคุ้นเคยกันดีครับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่ออกมาซื้อของที่ตลาดต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งบุคลิกท่าทางการพูดคุยเหมือนไอ้จ่อยมากเลยครับติดตามการ์ตูนจากหน้าหนังสือพิมพ์มานานไม่คิดว่าจะได้เจอตัวจริงๆวันนี้ต่างก็ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันใหญ่แต่ดูเหมือนว่าไอ้จ่อยเอ้ยไม่ใช่ลุงประสงค์กำลังสนุกสนานกับการเดินชมตลาดสดยามเช้าได้เดินพูดคุยหยอกล้อกับพ่อค้าแม่ค้าอย่างมีความสุข
เอาตาโอเลี้ยงถุงหนึ่ง ครับผม ผม ครับ จืด ครับ ว่าไงวะหวานหวาน ครับ เอาเย็นๆด้วยนะครับ
เป็นไงล่ะลีลาท่าทางการพูดคุยมารู้จักถึงตัวจริงกันบ้างก็ต้องบุกไปถึงบ้านกันเลยครับ นี่ขนาดเดินเข้าบ้านมาหมายังเห่าเลยนะครับอ้าวก็ต้องเอาหนวดออกกันหน่อยแล้วล่ะไอ้จ่อยหรือว่านายประสงค์ก็คือชาวบ้านทำไร่ทำนารับจ้างบ้างครับอยู่กับภรรยาและก็ลูกๆรวม3คนบอกว่าชอบตัวการ์ตูนไอ้จ่อยเพราะว่าคล้ายกับบุคลิกตัวเองที่ชอบล้อเลียนตลกขบขัน
เพราะว่าลุงมีบุคลิกภาพเหมือนกับตัวละครในหนังสือพิมพ์นะครับ
แล้วก็ผมชอบมานานแล้วตั้งก็ได้ เห็นเขามีการ์ตูนอาเฒ่าจ่อย ผมก็ชอบมาตลอดนะก็คือมันแห้งเหมือนกันนะ <laughs> ก็ชอบพูด ให้มันตลกชอบเล่นไปเงี้ย ให้ชีวิตจิตใจเรามันก็ดีขึ้นนะ ไม่งั้นแก่ป่านนี้ก็ตายไปนานแล้ว ก็อยู่ได้ป่านนี้ ยังจะอยู่ต่อไปอีก
ดูท่าทางลุงจ่อยจะมีความสุขอยู่กับครอบครัวลูกสาวคนกลางก็มีความสามารถด้านการร้องเพลงรับงานตามงานบวชงานแต่งได้เงินมาก็ช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านและก็บอกว่ารู้สึกดีใจไม่อายครับที่พ่อมีบุคลิกเหมือนไอ้จ่อยในชีวิตประจำวันพ่อเป็นคนอารมณ์ดีมักมีเรื่องสนุกขำขันมาให้สมาชิกในบ้านมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะตลอดเลย ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ต้องบอกว่าเหมือนมากๆคุณ
เป็นไอ้จ่อยที่น่าชื่นชมสร้างความสุขให้กับคนไทย
ใช่น่ารักมากๆเลยดิฉันดีใจปลื้มใจแทนมีคนบอกว่าชอบไอ้จ่อยเยอะ
<laughs> ครับ
นะคะดิฉันเคยเห็นมีหลายๆคนแล้วล่ะที่พยายามจะแต่งตัวเลียนแบบแต่ว่าคุณลุงคนนี้เหมือนมากจริงๆ
แต่นี่เหมือนมาก เหมือนไม่ธรรมดาเพราะว่าถ้าสังเกตเมื่อสักครู่ถุงโชคดีที่มีลาย
ค่ะ <laughs>
ไอ้กระดาน
ตารางหมากรุก
นั่นแหละมันไม่ได้หากันง่ายๆผมจึงไม่คิดเลยว่าสมัยนี้มันยังจะมีอีก
คุณลุงเขาอาจจะทำเองก็ได้นะเป็นก๊อปปี้โชว์อย่างนี้นะไปออกรายการที่ดังเลยนะคุณลุง <laughs> อารมณ์ดีใช่อารมณ์ดีก็อายุยืนสุขภาพแข็งแรงนะคะ
นั่นน่ะสิ ครับ ไม่แน่มารายการเรา ครับผม
ไทยรัฐทีวี คิดต่างอย่างเข้าใจ